มาตอนเสาอ,อีกได้ไก่ตัวผู้คือเก่าบุกป่าบุกดงบ่ไดรับบ่ได้นอนเริ่มกาคืนนี่ตั้งแต่เริ่มไปสองโมงกลางคืนตอนนี้ก็จิตโมงกายแล้วลายเบิงจากชั่วโมงลมลมทุทีบทุน่นแดนเกือบตำก้อนหินยากเข่าแล้วสรุปว่าทางน้ำไาเฮียงเป็นเพเอกทางบกนะเอาเป็นเพเอกอเป็นกระบอกพางสองคนล้าเป็นคนเดียว มันคือกัรดุดกำลังมูดุดก่อนนี่มันใต้เบิดแดดโอ้ยเขาคันดุดกำลังนม่ได้แล้วรถจกนี่มาทันชื่อเมื่อจะนีชื่อรถจกอีกสามคันนี่ฮันจีนอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเด้อเอพีเก่าหรือเอพีใหม่ มินี้เฮาชิลองไปไปการอีกคนเดียวประมาณซ้ำนี้แหละเฮาเคยได้ฟัานนะนี่สองโมงแล้วสองโมงกายสามชวนทีมงานเฮายังนอนอยู่สามคนชวนเฮาชิละไปทั้งนี้แถวมะขามปอมในชื่อคืนผูไปเลยคันทามานก็ได้กินมือนี้เป็นมือชุดท่ายเลยที่เฮาอยู่ป่า บัได้ก็จำเป็นเนาเคยไปแล้วบัได้ก็ยา่าได้ก็เอาเกียมเครื่องก่อนเลยเ้าสิเปลี่ยนส่งเป็นเสือสิไปการบันนี้ไปการคนเดียวพอดีเดือนดับเลยวเดนี่เดือนดับแล้วพ็เดือนดับสองโมงเดือนดับประมาณหนึ่งโมงกายห้าสิบป้ายะสิเข้าสองโมงเลย บ่พางบ่พางบ่ไปบ่ ลายเมื่อ,อไรยังโมพออยู่ผ่านไปหนึ่งสมองแล้วสามโมงกายหนึ่งแล้วบุมาณพักพรก่อนเลยเอาไปต่อแบนี้อีกสองสมองจะเข้าสามสมองเลย สดแจงเลยสำมน่และสัตว์เคยออกไปการเคยได้อยู่ พอเลงลมอยู่เฮานะบ่อยากกินปานใดกินบ่ได้ลงลมสามเถือพักพรอนยังบ่พอซ้ําเห็นแต่ลงลมนเฮานะกินบ่ได้ถ้าอีกย่งสมงหนึ่ง ยังสมองป่าย้วนี่4โมงไก่สามแล้วอีกประมาณ2ส,สมองแล้วเาชิคึินหาไก่อีกได้ทั้งๆได้ยินไก่ขันอยู่หาฝึกไก่ตอนเสาๆอีก ชี้แจงแล้วชุดนี้แหละเฮาได้ยินไก่ขันอยู่ได้ก็ทายิงไก่ตอนเสาร์อีกประมาณประมาณไปจนเมื่อยอยู่ไก่ตัวเดียวตัวผู้ไก่ขันชิลัดยิงตอนมันลงคอนหรือว่าต่อไก่ตอนมันลงคอนไก่ต่อเฮาเฮาก้ามาแล้ว มาตอนเสาอีกได้ไก่ตัวผูกคือเก่าบุกปา่าบุกดงบ่ได้รับบ่ไดนอนเลยเมื่อคืนนี้แล้วเอาไปปะไก่ต่อดิยไก่ต่อเอาขันเลยไปปะอีพุนเจ้า้องนะแกเบ็ดเสื้อแล้วก็ททงนี่ปะเบ็ดและะ้วก็บุกป่าบริใชคมเลยบุกใซ้ไปทรายาเลยบุกไปแล้วก็คอยไปคอยแล้วก็นั่ง มันคันเลชิราไอปะกองอยู่กระเป๋าโอ้ยปไปเอากระเป๋าปปไปเอาก่องมาเลยเอาก่องมาคือนจะคัดดอกถ่าย,ยมาแล้วมาแล้วได้ได้ไก่ได้ไก่ป่า คงเทคงเทชิบเอาไก่ต่ออีกไก่ต่อปะไวุ้นเกอบบริษัยเกอบบริษัยยังเลยเลยบุกป่ากลางคืน ชุดถ่ายพี่น้องเห็นนกหรือว่าเห็นกระหอ,อกก็เอาเบิดขันได้แตวชิคอยเลาะไปแหละ ป่าเมื่อคืนนี้แล้วก็เหยียบน้ำเนเกือบตำก้อนหินหินบักใหญ่เลยตำนะอันตรายเลยแคลหักและคันตำเดือนับประมาณสองโมงแล้วเอาไปแล้วกเ็เลยเอาแบบบริเฮนหงไปบัดไก่ขันนะปิดไปสายแล้วก็ค่อยเข้าไปถ้าแบบเอาเบอร์ บริปิดไฟสายไกลนะเห็นแสงไฟแล,ล้วก็มันมาอยู่ก็เลยเอาปิดไฟสายแล้วก็บุกป่าตาา่ชุะสารเจ้าของขใครเนยีนบอพี่น้องตีนในผ่านเรีนี้แหและชีวิตในผ่านบริสัยเกิดบ,บริสัยอย่างเลย ขึ้นเฮือพนขึ้นก้อนหินไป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 เมื่อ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 เฮาเมื่อบ้านเมื่อบ้านคันเต่าเสาคันตลอดั้งแต่ใดมาแล้วก็ใดสี่โตแล้วสามโตแล้วก็สี่โตแล้วใดไกลปลาปีนี้เมื่อคืน เมื่อวานนี่ไปจนเมื่อยอยู่แล้วก็ได้ไก่ในพานเพ่นยอกพ่นว่าเจ้าไปหาเก็บอยู่ใส่ไก่ป่าโอ้ยข้าเจ้ากลับมาเฮียงคอยนะจนเมื่อยไปเบิดมือเมือม่อวานนี้ข้าเจ้าวาา่าหาเก็บไก่อีกอันนี้ก็คือการจิงหนอจักพ่นวาน่าได้อีกขันเทาใดนะมีความสุขหน่หนึ่งอยู่ป่ามีหยอกหลือมีหัวหยอกไปนำ ยาำนีหากินทาพอมักให้สบายเลยยิงของยิงนกเลาะปลาบบนี้ใบไม้มันแหง้งเลยกขาเหีียบมันดัง เสียงนกนาลาอยู่ได้แต่หายิงก็ออยิงนกนาบ่ได้ปินนําบ่ถืก เวลาฝนตกเอาออกไปการนะครับผ่านเอาออกอันนี้เป็นสามเดือนแล้วฝนมาตกสามเดือนสี่เดือนฝนตกสัตว์ออกหากินเลยทัพย์น้อยสัตว์ใหญ่ออกหากินเมื่อศัท่าแบบฝนตก พ้นมาตกนี่หาก,กินยากเลยว่าสิไปต่อเมื่อยลายเลยซองมือนี่ขาดการะเพยุรกินกระเพปกติมาป่ามีกระเพยม,มาฮอตบอนผักแล้ว เมื่อยตั้งแต่เริ่มไปสองโมงกลางคืนตอนนี้ก็จิตโมงกายแล้วลายเบิ่งจากชั่วโมงลมลมทุทีบทุดแดนเกือบตำก้อนหินอยากเข่าแล้วปกติเอาอยู่ป่านี่นกันกินกาแฟตื่นมาแต่เศร้าๆกินกาแฟเลยก็ออกไปบยายาเข้าป่านใดเลยไม่นี้เขาแบบกาแฟเข้าป่าซองรอบนี่กาแฟระเบิด นิงงานเขาจักไปใส่แล้วน่าจะไปกูมก้มองกู้มองย่ามองเลยฉันเขามาฮอดก่อนใครในบริบาตนาผักพลรราดใช่ก้อนหินย่างไปย่างมาเกือบบอดที่ผักเกือบบอบอนผักแล้วอ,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 อยากเข่าแล้วโอ้ย คนไก่เม่อวานนี้แล้วเ,เอามาเผาบมดเลยคอยไปอ่านคอมเมนต์ไอ้ไอ้เพิ่นบอกว่าเวลาเขาได้ไก่ปลาแล้วก็เอามาเผามาทิ่งนะแบบเผาทิ่มๆเลยเพื่อนว่ายัานเขาเอานี่ไปแบบพัดหูหรือว่าใส่หูนี่แลวกระมาณเอาก่ะชิลองเบิ่งอีก อให้เเบิดลยกล้ที่เราได้ธมิดหนี่เบาเดินกับ,บโบหูแล้วก็บบัวเห็ดนี่งชิลองเห็ดบ้างโอ้โหพนักงานมาพางพนในป่าโอ้โหเกือบหลุดนี่โอ้โอโอโอโโอชิ้รุดแล้วปรากฏปรากฏเหรืปลาปลาคอปลาคอหรือว่าปลาหยางมันชีเ้เหลืองๆนี่ปรากฏปรากฏ มีแต่โตงามๆเลยสองโตลูกชายสามคนมีแต่เบ้าพิมพ์ม,มักป่าข้าเจ้าสองคนนะบุกินมักแต่นกประเภทซินซินฟานซิ้นมูบรรยากาศยามเช้านอนเค็มเซอยู่ป่าบุมีพัยได้โหนาะอุ่นเข้าเมื่อวานมีเข้าบุเบิด แล,ลแล้วเขาเบาพางมายังไหลแล้วก็อุ่นก้อยไก่เมื่อคืนนี้ก็กินโเบดเข้ายัางลหลเบล่า,าพางเพิ่นมาตื่นมีดแล้วก็เลยลายอยู่ก้อยไก่เมื่อคืนนี้กินโมบด ได้พี่น้องันกินเขา่าอยากเข่าแล้วไปเต็มคืนนี่อาหารเ่าก็ยังหลาอยู่ก็หอกกับหนกป่าภไยมากก่อนเลยคก็อยากกินเข่ากกินเลยนะอยู่ป่านี่งเพต้องทาภัยบางคนไปหาก,กินฮอดชิปมงก็มีชิเบโมง น,า,นา,ายพานมะทาไฟแล้วมันนี่ยาเข้าแล้วกินก่อน <c oughs> ฟันฟันดงพันใหญ่เลยหอง ยังโมหยุดยังมูงมเศร้าอยู่ยไปทิ้นทางผิดยิ่งเมื่อคืนนี้ไก่ผักเป็นตอนเป็นตอนแล้วใส่เป็นนัวอะไรผักเทียมเกลือยังในป่านี่ไรมาเนาะลงป่าบ่าจักนี่นบ่พางเด้อพักผลงานบ่พางพันในป่า บ่พังชนแนลบ่พังกวาบ่พังซื้อ,อเออเนว่าบ่พังชนแนล <laughs> มีแล้วอายุบ้านใส่เออเปียนแล้วก็ได้ปลาแห้งแน่พักให้ขจ้รอาย่บ้านในพานมาฮอดแล้วไปทางไหนอีกคือถ่าดุนแท้ไปออมบ่นอนเนี่บุจักโอ้ยไปโชว์ผีไปเลยจะบุกเจอบ่อพอดี หอมหลยบาฟังเพ่นแกงแกงไก่แกงไก,ก,งไก่บบยักแซบไันใดยังม่ได้กินเข้าเสาอยู่หากะทีมงานมาคุบแล้วจากชิเมื้นแนวได้อีกหอนเียสองมือนี่เริ่มหอนแล้วอยู่ใส่กบับบได้พพ่น้องต่างประเทศหรือว่าพพ่น้องพังไทยอาการฮอนคือกันบ่ทั้งพีอาการหอนแล้ว สรุปว่าทั้งนา้าไมเฮียงเป็นพเพลกทั้งบกนะเขาเป็นพเพลกเป็นกระบอร๋องพางสองคนเราเป็นคนเดียวรู้สึกว่าคือน้ำใสเนาะลมโมห์แหงน้ำใสแกงไก่ในผ่านมาเอาเดือน,อนคือชิบุยูแล้วจะไปลอยทางไหนอีกอไปลอยน้ำไปเลย <laughs> นายพานนี่เป็นลูกน้องบ่อเลาะจังบ่อเลาะจังเพิ่นนี่เป็นหนัวหน้หนาหัวหน้หนายห้าปีลินนีนน่แล้วกินเดียวกินเหล่านะเกินขนาดโครงการแล้วน้องลูกน้องบ่อเลาะเนาะบ่อเลาะเนาะหัวหน้า,ะนะนาลตานะัตตำน้องป้าตายบ้าตายเชยเพิ่นมีของอยู่ กันเฮานี่โบเรือแล้วขนาดเราต่ำนี่มาเด้อพ่อแม่พป่น้่องกินเข้าเสาเด้อกินเขานำกันเด้อมื้อนี่ขาดบุได้คือป้าและพากให้คนอยู่บ้าน่วนไก่ก็กินเสบบ่เสบบ่พางและกินลองเงินลองก้อนยังกินมันซีมเล็กะอืออืม

ใจเสียบแสบใจเสียบแสบจานรวยกินไก่ช่องเถอกินเขาเลยฮะจิบกุบะรีอขมุกินเขาแต่เศร้าๆใครคือกันช่องเถอแล้วออ้ก้าสวันั้น บน,บนพันปอยกี่มาสุดแลวม่ได้กว่าเอ่อแบบอะไรมันก็ลา,ามันก็ลาไปบบกินเนาะคันเจ้าได้ผ่านจางกับโบกินเกือบแล้วเป็นั <c oughs> นน,นี <c oughs> น้มันหองมั <c oughs> น,น,น,นถึงเจ้าแล้วมันจังหอง่านตื่นแล้วเจ้าของยันนอนมาอิ่ม อย่างยกเยกยกเยกอยู่กินข้าวอิ่มกินข้าวแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยอีกสองมือสามมือเชลยกรมาป่าอีกคันบุรีกลับมีแต่ทางให้มันแล้วก่อนแล้วก็เสียยาให้มันแล้วก่อนทางให้ทางสวนยังม่ทัะแล้วเฮ็ดปีนี้มันต้นเฮ็ดปีนี้ได้เงินช่องพันชาหาอาศัยเฮงงานลาย รายเดือนอยู่เพื่อจะได้เงินแต่ละปีกินนี่เด้อพังกิมนีมเด้อก็เป็นยังไงก็พังเงี้ยเชื่อหรือเปล่าเนี่ยก็ไต้เงี้ยโต้เงี้ยโตเป็นยังไงเนี่ยอืมไทยรังเก็บเข้าใจว่าพังมาพังว่าทางไฮยังไม่ทันแล้วคือคือเ่าเหาก็ยังไม่ทันได้แล้วคือกันเลยเ่าวควรจะทางกำลังมูทางลกระจัดเลยมันคือกันดุดกำลังมูดุดก่อนนี่มัน ตายเบ็ดเด็ดโอ้ยเฮาคันดุดำลังในบุได้แล้วเอารถจกนังมาทัานชื่อเมื่อตอัวน,นี้ซชือรถจกอีกสามคันนี่ยวหันจีน <c oughs> ซื้อจกชื่อจกชื่อส่วนนั่นแหละคุดคุดเป็นคุมก่อนโอ้คันใดเงินงนี่เอารถมาไทยสบายดอกนี่พี่กายก็ซื้อรถจกอยู่ประมาณชีคันเงินจะมีบุตรคนแต่ว่ามีบุยรถนอนมีลาย ซื้อจกมันได้อยู่ซื้อรถนุ่มบัได้ซื้อได้แต่จกมันแม่นซื้อได้แต่จกมันซื้อซื้อซีขันอีกมือนเหมือนี้ซื้อให้บ่อพิมพเมาคญยาและไม่พิมพซีคนนะเฮ็ดได้แล้วมีผู้นหนึ่งเฮ็ดบัได้ห้าคนครอบครัวเฮากินนีิมเน้อพังเน้อกินข้าวกินน้ำบัานนี้ชีได้เก็บเครื่องเก็บของ อากาศมันฮอนแล้วเริ่มแดดแล้วก็ชิได้กลับแบบประมาณชิบโมงชิบิโมงคันกลับตอนแรงนี้แหงติก้วแดดมันแหงลายนี่ขอจบปชัชามี้ก่อนพี่น้องก่อนอื่นหมดต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามนะครับสมบ๊ายบาย